ลันลันถือหนังสือเวทมนต์เรืองแสง
วันนี้ลันลันเจอหนังสือวิเศษที่พาลันลันเข้าสู่ดินแดนเวทมนต์ มันน่าตื่นเต้นมากเลย
ลันลันยืนอยู่บนหินลอยน้ำในดินแดนแห่งเวทมนต์
ที่นี่มีภูเขาลอยได้ ลันลันต้องสำรวจให้ทั่วเลย
ลันลันถือดาบเวทมนต์เรืองแสงในป่าต้องมนต์
ลันลันได้พบดาบเวทมนต์ที่สามารถป้องกันตัวเองจากอันตราย
ลันลันเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดเงาในท่าต่อสู้
ปีศาจเงาโผล่มาขวางทาง ลันลันต้องสู้เพื่อผ่านไป
ลันลันพบกับนกเวทมนต์สีฟ้าเรืองแสง
ลันลันหนีปีศาจมาเจอเพื่อนใหม่ นกเวทมนต์สีฟ้า
ลันลันขี่นกเวทมนต์เหนือภูเขาไฟ
นกวิเศษพาลันลันบินข้ามภูเขาแห่งไฟร้อนแรง
ลันลันเข้าไปในปราสาทเวทมนต์ที่เต็มไปด้วยกับดัก
ลันลันเจอปราสาทเวทมนต์ที่เต็มไปด้วยกับดัก ต้องระวังมาก
ลันลันปีนบันไดลอยน้ำภายในปราสาท
มีบันไดลอยได้ที่พาลันลันขึ้นไปหาห้องสมบัติลับ
ลันลันไขปริศนาเวทมนต์เรืองแสงหน้าประตูบานใหญ่
ลันลันต้องแก้ปริศนาเวทมนต์เพื่อเปิดประตูสมบัติ
ลันลันถือลูกแก้วคริสตัลเรืองแสงในห้องสมบัติ
ในห้องสมบัติมีลูกแก้ววิเศษที่จะพาลันลันกลับบ้าน
ลันลันกำลังวิ่งหนีจากสัตว์ประหลาดยักษ์ภายในปราสาทที่กำลังพังทลาย
ปีศาจใหญ่ตามมา ลันลันต้องหนีอย่างรวดเร็ว
ลันลันบินอยู่บนนกวิเศษเพื่อหนีจากการระเบิดของปราสาท
นกวิเศษมาช่วยลันลันอีกครั้ง เรารีบบินหนีออกมา
ลันลันขี่ไปยังหอคอยวิเศษสูงใหญ่ที่ส่องแสงอยู่ไกลออกไป
ลันลันต้องไปส่งลูกแก้ววิเศษที่หอคอยแห่งแสงเพื่อกลับบ้าน
ลันลันเผชิญหน้ากับมังกรตัวใหญ่ที่พ่นไฟ
มังกรยักษ์ขวางทาง ลันลันต้องใช้ความกล้าเพื่อสู้กับมัน
ลันลันและนกวิเศษต่อสู้ร่วมกันกับมังกร
ลันลันร่วมมือกับเพื่อนนกวิเศษ สู้กับมังกรจนมันยอมถอย
ลันลันและนกวิเศษกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะเหนือมังกร
พลังมิตรภาพทำให้ลันลันชนะทุกอุปสรรค
ลันลันวางลูกแก้วคริสตัลบนแท่นเรืองแสง
ลันลันนำลูกแก้ววิเศษวางที่แท่นหอคอยส่องแสงแรงขึ้น
ลันลันกำลังถูกล้อมรอบด้วยแสงวิเศษ พร้อมจะกลับบ้านแล้ว
แสงวิเศษพาลันลันกลับบ้าน ลันลันคิดถึงครอบครัวมาก
ลันลันกำลังกอดพ่อแม่อย่างมีความสุขหน้าบ้านไม้
ในที่สุดลันลันกลับถึงบ้านพ่อแม่กอดลันลันด้วยความดีใจ
ลันลันกำลังยิ้มอย่างมั่นใจพร้อมกับนกวิเศษบนไหล่ของเขา
การประจนภัยครั้งนี้ทำให้ลันลันรู้ว่า ความกล้าหาญและมิตรภาพคือพลังที่แท้จริง
คติประจำใจ ความกล้าจะพาเราไปไกลกว่าที่คิด มิตรภาพจะทำให้เราไม่โดดเดี่ยว